สวัสดีทุกคนพบกันอีกแล้วกับส่องครอบคมมบรัวเมสีบุรีพลหาแต่สิ่งดีๆมาฝากมาตอนคือเก่าเสนเคยม,มื่อกี้มีอามากเกาะวิธีเก็บหักษามากเกาะใบกินโดนเรือไผ่มักคาหมักคายตามเรือามาเห็ดเจวใส่ลาบใส่กอยมาเบ่งน้ำกันเลย อันนี้มากอกล้างน้ำให้สะอาดก่อนเดอ้อประมาณหนึ่งหาองน้ำแต่ปลาห้ยน้ำมันเสด็จก่อนใส่ทงยางนี่ประมาณหาหหน่วยเดอ้อหรือว่าอิงใส่ตามทงยางใหญ่หน่อยแต่ว่าสิ่งสำคัญนะหมัมัน,นสีสีลมๆเนี่เวลาเ้าใส่ท่งแข็งนะมันจะให้มันแข็งไว้บ่อยมากอกเต็งกันหลาย ถ้าไปมีตู้แสในแห่งดีเลยใส่ไปเรื่อยเด้อเดี๋ยวมาเบิน่นนนำกันอีกใส่ทงไก่สิสำเร็จแล้วทงยางสำเร็จแล้ว แล้วเขาจะมาหัดเด้อเมื่ออันหายใส่ทงยางสำเร็จแล้วเขาจะมาหมัดปากทงยางมากอกเลยว,ว้าหัดจะเกี่ยวบัลรือสีเอาเสือฟางก็ได้ดีเท่นะ่อนทงน,นั่นเด้อเพื่อว่ามันแนน่น เวลาหัดจะบีบลมออกน้ำและก็สีลมลมเ่ยเนาะเพื่อว่าเวลเาเราเขาตัวเย็นมันจึงไหลได้หัดคือเก่านะฮะจะมัดเข่าือเก่าดีแทนไะหลลมออกเลยด้วยมันจึงอะสบาย มัดไปเรื่อยๆแล้วมาเบิ้งน้ำกันอีกเด้อเมื่อมัดปากสำเร็จแล้วเขาจะมาเข่าส่งแข็งเลยเด้อ ส่งแข็งไปมีอันตู้แช่ก็แห่งดีเลยมันจะแข็งไวเก็บกินโดนมาใส่ตู้เย็นกันเลยใส่ส่งแข็งได้ปักหลายๆถ้าผู้ใดอเห็ดตำในหมอ้อ เก็บใบโดนให้มันแข็งแข็งผ่านไปสองมือเขาจะมาเบิ่งน้ำกันเลยว่ามากอบนี่มันได้ผลบ้เนาะอันนี้มัน <Wow. S 1> ว,ว้าวได้ผลแข็งแข็งบีบกับบะลงสามารถเก็บใบกินเป็นเดือนสี่หาเดือน หมาสําหรับแม่บ้านแม่เฮือนหรือว่าผู้มักการมากักกอกลองไปเห็ดเบิ่งเด้อง่ายๆเนะาะเห็ดเก็บไว้คายก็ดีเวลาเฮาสิเห็ดกินนะเฮาก็จะเอามากอกนะไปแซ่นําให้มันเซาแข็งก็สามารถเห็ดกินได้ตามมันปกติ ไปมักเห็ดเจวก็าไปเห็ดเจลไปมักเห็ดก้อยก็บไปเห็ดก้อยไปหมักต้มก็ใส่ต้มพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอขอบใจ